เขามีอะไรอยากสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณ ขอไพ่เปิดเรื่องราวนั้นทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะนะคะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hermit พลังงานของคนราศีกันย์ สิบถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่รักสันโดษ ชอบอยู่ตามลำพัง คิดอะไรเอง ตัดสินใจอะไรเอง เป็นคนเก่ง ทันเกม ทันคน เซนส์แรงมากๆนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่มีความอดทน อึดถึกทนมากๆ ไม่ว่าจะพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม เป็นคนบ้างาน แต่ว่าชอบทำอะไรตามลำพัง เป็นคนที่รักใครรักจริง เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในรักแท้ รักเดียวใจเดียวนะคะ ชีวิต มีแต่ทำงาน เลิกงานก็กลับบ้าน กลับหาครอบครัวนะคะ ในพลังงานของคุณ เปิดใจรักใครยาก เวลาที่ได้รักใคร ก็ รัก จงรักภักดี รักแบบมั่นคงแบบพร้อมจะสร้างครอบครัวเลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะรักใคร จะต้องเหมือนกับมีความถูกอกถูกใจ พูดคุยกันถูกคอ รู้สึกสนิทใจกันในระดับหนึ่งถึงจะพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นคนที่เข้าถึงยากอ่านใจยากนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่มีอะไรอยากสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณ เขาคือใครนะคะ คนที่มีอะไรอยากสื่อสารกับคุณเขาคือใคร สามดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภแล้วก็ The Emperor พลังงานของคนราศีเมษนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุน้ำราศีพฤษภราศีเมษนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณ หรือว่ามีบุคลิกมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ อยู่ในกรอบไม่ออกนอกกรอบ อาจจะเป็นคนที่หัวโบราณ ยึดติดกับสิ่งที่คิดสิ่งที่เรียนมา หรือว่ายึดติดกับประสบการณ์ชีวิตต่างๆ ไม่ค่อยชอบอะไรที่แปลกใหม่สักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นคนเก่งนะคะ มีเหตุผลมากๆ มีความรู้มากๆด้วยนะคะ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดี มีความหวังดี มีความจริงใจรักใครรักจริง อยู่ด้วยแล้วรู้สึกอบอุ่นสบายใจมากๆนะคะ แต่ว่ามีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น มีความเสียใจ มีความผิดหวังเกิดขึ้นนะคะ ในความรู้สึกของเขา ที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมามีความผูกพัน มีความจริงใจ มีความรัก มีความคิดถึง แล้วก็หากว่าทำร้ายความรู้สึกของกันมา หรือมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ผิดหวังเสียใจ เหมือนอยากขอโทษ อยากปรับปรุง หรือว่าอยากได้กำลังใจนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เรื่องราวที่เขาอยากสื่อสารกับคุณนั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะ เขาอยากสื่อสารอะไรถึงคุณนะคะ ความห่างไกล การเงียบงันนะคะ 9เหรียญนะคะ อาจจะเป็นอิสระระหว่างกันนะคะ ยังคบกันอยู่ แต่ก็ไม่ได้ก้าวก่ายกันสักเท่าไหร่ ต่างคนต่างมีอิสระในตัวเองนะคะ ความไม่ชัดไม่เคลียร์นะคะ ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความท้อแท้ ความเหนื่อยนะคะ แล้วก็ สำนึกผิดได้รับผลกรรมบางสิ่งบางอย่างนะคะ หากว่าเขาเคยทำร้ายความรู้สึกของคุณก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ความสัมพันธ์อยู่ในความคาราคาซังไม่ได้เลิกกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้สนิทใจ ต่อกันสักเท่าไหร่ คุณอยากได้ความรักที่ดี คุณก็รอคอย คนรักที่ดี คนที่รักครอบครัว คนเดิมกลับคืนมานะคะ พลังงานของเขาก่อนหน้านี้น่าจะเคยทำอะไรผิดพลาดไปด้วยหรือเปล่า เคยละทิ้งนะคะ ไม่มีเวลาให้นะคะ หรือว่าทำร้ายความรู้สึกทำให้ผิดหวัง ทำให้เสียใจในตัวเขา ทำให้ผิดหวังในตัวเขา มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์มีช่องว่างไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามีอิสระต่อกันพอสมควร แล้วก็ไม่ได้รับรู้ทุกเรื่องราวของกันและกัน ในทุกเรื่องนะคะ ในความเหินห่าง ในความห่างไกล ในความเงียบงันนั้น ตอนแรกเหมือนมีอิสระนะคะ แต่ว่าพอนานๆไป ยิ่งความห่างเหิน ความห่างไกลในความรู้สึกห่างกันขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งทำให้มีความผิดหวัง มีความเสียใจ มีความเจ็บปวด พบเจอปัญหาอุปสรรค แล้วก็ กลัวนะคะ มีความกลัวเกิดขึ้นในใจ กลัวสูญเสีย กลัวไม่มีกันนะคะ กลัวว่าจะต้องเลิกลาจากกัน แล้วก็ได้รับรู้บางสิ่งบางอย่าง หากทำร้ายความรู้สึกของคุณ เขาก็ได้รับผลกรรมนั้นของการโดนทำร้ายความรู้สึกมาเช่นกัน แล้วก็เป็นความรู้สึกที่รุนแรงมากขึ้นด้วย เขาทำคุณเจ็บปวดเสียใจที่3ดาบ แต่ตัวเขาตอนที่ผลกรรมนั้นกลับคืนมาหาเขา เขาได้รับไป 10 ดาบเลยนั่นเองนะคะ เต็มๆจุกๆ ทั้งโกหกหลอกลวง โดนแทงข้างหลัง อนาคตที่มืดมนไม่สดใสนะคะ ตอนแรกที่ห่างเหินห่างหายจากกันไปอาจจะมีความสุขดีมีอิสระนะคะ แต่ว่าพอความห่างเหินความห่างไกลความนิ่งเงียบยิ่งห่างกันขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเห็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างชัดเจนขึ้น ความจริงก็ชัดเจนขึ้นนะคะ ทำร้ายความรู้สึกของคุณยังไงก็ได้รับบทเรียนที่โหดร้ายนั้นกลับคืนมานั่นเองนะคะ พลังงานของผลกรรมเวรกรรมนะคะ เรื่องราวที่เขาอยากสื่อถึงคุณก็คือ เขารู้สึกผิด เขารู้สึกเสียใจ เขารับรู้แล้วถึงความรู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้นที่เขาอาจจะเคยทำให้กับคุณก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ ในพลังงานของเขาที่ขึ้นมา จึงมีความเจ็บปวด ความเสียใจ ความผิดหวัง ปรับปรุงความรัก กลับคืนมา return กลับคืนมามอบความรัก ปรับปรุงตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เป็นคนรักที่ดีขึ้น รู้หน้าที่ของตัวเอง รู้ว่าควรรักใคร รู้ว่าใครที่ควรรัก อะไรที่ควรปล่อย อะไรที่ควรเก็บนั่นเองนะคะ ความเจ็บปวดที่เขาได้รับในตอนนี้นะคะ ก็คือผลกรรมของเขาคืนสนองเขานั่นเองนะคะ